สี่ เมนู Mix and Match สควอชผลไม้ mix กับอะไรก็เข้ากัน จะมีวิธีทำยังไง ไปดูกันเลย กับเมนูแรกนะครับ เราจะใช้สควอชบลูฮาวายเทเตรียมไว้เลยนะครับ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่แก้วตวงไว้นะครับ ต่อไปเลยนะครับ เราก็ใช้ไซรัปมิ้นท์นะครับ เทเลย ห้า มิลลิลิตร ตัวนี้จะช่วยให้เมนูมีรสชาติเย็นสดชื่นมากนะครับ แล้วเราก็ใส่โซดาลงไปนะครับ แปดสิบ มิลลิลิตร ต่อไปก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ แล้วก็เทส่วนผสมลงไปได้เลย เติมโซดาอีกนิดนึงด้านบน หรือประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ตกแต่งด้วยเลมอน และก็ใบมิ้นท์ แล้วก็บีบน้ำเลมอนลงไปด้านบน เพิ่มความหอม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนู Blue Cool Diamond Hawaii เมนูต่อไปนะครับ เราจะใช้สควอชมิกเบอร์รี่นะครับ เทไว้ก่อนเลย ยี่สิบ มิลลิลิตร เทโซดาลงไป แปดสิบ มิลลิลิตร คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ต่อไปก็แต่งแก้วสักหน่อยด้วยเลมอนหั่นบาง ใส่น้ำแข็งลงไปอีกนิดนึง ประมาณครึ่งแก้วนะครับ เทส่วนผสมลงไปได้เลย แล้วเราก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว จากนั้นนะครับเราจะใช้เลมอนโซดาจากสิงห์มาผสมนะครับ เทเตรียมเลยนะครับ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร เทด้านบนได้เลย เลมอนตกแต่งด้านบน ใบมิ้นท์แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูเมลอนมิกซ์เบอร์รี่ซ่า เมนูที่สามนะครับ เราจะใช้สควอชกีวี ยี่สิบ มิลลิลิตร ตามด้วยโซดา หกสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย ต่อไปนะครับจะใช้สควอชบลูเบอร์รี่ เทเลย สิบ มิลลิลิตร ตามด้วยโซดา ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วคนให้เข้ากันนะครับ แล้วเทลงไปได้เลยนะครับ เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง ต่อไปนะครับ เราจะใช้คาพีชแลคโตนะครับ โซดารสนมเปรี้ยวนะครับ เทลงไปด้านบนได้เลย หรือประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ครับ ตกแต่งด้วยกีวี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยกับเมนู Amazon Mix Soda ครับ เมนูสุดท้ายนะครับ เราจะใช้สควอชบลูเบอร์รี่ เทไปเลย ยี่สิบ มิลลิลิตร เติมโซดาลงไปอีกนิดนึง สามสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเติมน้ำแข็งลงไปประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วมาเทสควอชบลูฮาวายนะครับ สิบ มิลลิลิตร ใส่โซดาอีก ห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยๆเทลงไป เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ แล้วเราจะใช้ยูนีฟนะครับ น้ำผักผลไม้รวมมาผสมครับ แล้วเราก็เทได้เลยนะครับ หรือประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ตกแต่งด้วยเชอร์รี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนู Triple Freshie เป็นไงบ้างครับกับ สี่ เมนูนะครับ Mix and Match นะครับ แบบนี้ผสมสควอชกับอะไรก็เข้ากันนะครับ กับรสชาติที่ไม่ซ้ำใครเลย ก็เป็นไอเดียนะครับ แล้วก็นำไปขายได้ที่ร้านของเรานะครับ สามารถดาวน์โหลดป้ายเมนูที่ใต้คลิปนะครับ แล้วนำไปใช้กันได้เลย วันนี้ผมต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ